สวัสดีค่ะ มาอีกแล้ว อีเอฟรายงานข่าวอ่า โอเค เมื่อกี้นะคะแม่ไปอยู่ไปดูบอสโจเขาเขาเรียกอะไรนะปฐมนิเทศเหรอ อ่า แม่ชื่นชมนะ ชื่นชมไลฟ์สไตล์การพูดของบอสโจวันนี้ บอสโจพูดจาฉะฉานชัดเจน และแม่รู้สึกประทับใจคำว่า แคร์ เอฟ ซี อ่ามีคนว่าแกบอกว่าไล่คนโน้นออกคนนี้ออก ไม่รักคนในองค์กรไม่รักลูกทีมหรือ อ่าโอเค อันนี้ บอสโจพูดชัดนะคะว่า สาเหตุที่ต้องให้คนโน้นคนนี้ออก เบื้องหน้ากับเบื้องหลังมันไม่เหมือนกัน นะ นั่นหมายความว่า ผู้บริหารหรือคนที่ดูแลศิลปินเนี่ย เขาก็จับตามองทุกวันละ ทีนี้เหมือนที่แม่เคยวิเคราะห์ไว้ว่า เอาคิดว่าบอสโจไม่ทำอะไรเขาหรอก อืมและหรือ เออบอสโจไม่อยู่มีแต่คนอื่น คงไม่มีใครมาเล่นงานหรอกมั้งอ่าเฮาสิกินเฮาสินอนเฮาสิเมาหยังกับบ่เกี่ยวเออเพราะว่าบอสบ่อยู่บอสบ่อยู่ บอสไม่อยู่แต่สายตาทุกคู่ จ้องไปที่คนเหล่านั้น อ่าคุณทำดีคุณก็ได้รับการชื่นชมเฮ็ดบ่ดีมันก็ต้องมีการ จัดการตามกฎระเบียบ เพราะรู้สึกว่าปีนี้เป็นปีที่บอสเขาจัดระเบียบในองค์กรที่ เข้มงวด หรือเขาเรียกว่าต้องเคร่งครัด เพราะคนมันเยอะขึ้น อ่าคนหมู่มากมันต้องใช้กฎระเบียบที่เคร่งครัดอ่อนแออ่อนไหวไม่ได้ อ่าดีก็ดีไม่ดีก็ต้องทำโทษกันไป ตาม ตามสถานการณ์นั้นๆนะคะ แล้วก็ อันนี้เราต้องชื่นชมบอสตรงที่ว่า บอสถ้าเขาจะสร้างสรรค์ผลงานเพลง เขาก็ต้องทำให้ดีที่สุด เหมือนกรณีอีถ่วง เข้าห้องอัดสองวัน มันก็ยังแหมบบอสไม่กล้าปล่อยออกมา นั่นหมายความว่าเขาแคร์ผู้ชม แคร์ เอฟ ซี เพราะทุกคนสละเวลามาให้กำลังใจกดไลค์ subscribe กดแชร์ให้ทีหนึ่งเที่ยงคืนตีสองตีสาม เอฟ ซี ก็ยังไปกดไลค์ subscribe ให้ช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพง เพราะนั้นนะคะผลงานแต่ละผลงานถ้าจะออกมา มันต้องดีสิ มันต้องคุ้มค่ากับที่ เอฟ ซี เขารอคอย บ่แม่นว่าออกมาหนาเวทีแล้วเมาเละตุ้มเป๊ะว้ายเป็นหมู่เป็นหยังดอกเป็นหมู่กับผู้บริหารเออเคลียร์เองเคลียร์เอง ถ้าคิดแบบนั้นมันก็จะปกครองกันไม่ได้ อาจจะเป็นเพื่อนกัน แต่ในในเวลาทำงาน ก็ต้องถอดคำว่าเพื่อนออกก่อน ถ้าเราถ้าเราไม่ถอดออกมันปกครองไม่ได้ เออ วันนี้บอโจพูดได้ดีนะคะพูดชัดเจนแล้วก็พูดแบบว่าสะใจนะอืม ถ้าใครเข้าไปฟังก็คือ วันนี้พูดสะใจเด็ดขาดและอ่าเขาเรียกว่าเอ่อทรงพลังนะเออ คือแบบว่าว้าวแบบโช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 คือเราแบบว่า คือองค์ลงเราเนี่ย <laughs> เออนะคะ วันนี้แม่ไปดูปฐมนิเทศในช่วงวินาทีที่บอสเพิ่นเขาเอ่นว่าในในช่องในคลิปเขาว่าบอสโจเดือด แต่ว่าแม่สิใส่ว่าบอสบอสศูนย์ศูนย์อีหยังเออเพราะว่าคือบอสเราก็ถูกด่ามาเหมือนมันถูกด่าไม่น้อยเออในหลาย ๆ ประเด็นเราก็รู้แม่หญิงก็เคยตำหนิเขา แต่สิ่งที่แม่ตำหนิก็ทุกคนรู้ดีละว่าตำหนิบอสเรื่องอะไร แต่แม่หญิงก็ไม่เคยคิดทำลายเขานะอืมอันนี้แม่หญิงยังภูมิใจและก็ยังคงยึดมั่นอยู่เสมอ ถึงมีอยู่ช่วงหนึ่งที่แม่ไม่ได้พูดถึงบอสโจ แต่แม่ก็ไม่เคยคิดทำลายเขา ไม่สนับสนุนแต่ก็ไม่ได้ใส่ร้าย แม่ยังคงกดติดตามสาวน้อยเพชรบ้านแพง นั่นคือในวันที่ผ่านมา โอ้ย คันจมูกไว้อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันแยงจมูก <laughs> เออแยงจมูกไหมพี่น้องนี่อย่างลมมันพัดแล้วก็มาเข้าจมูก แล้วก็แบบยิ่งยิ่งยิ่งอยู่ใช่ไหมโอ้ยขั้นเว้ยอืม นะคะ วันนี้ก็ชัดเจน องค์กรต้องเติบโต บุคลากรก็ต้องมีระเบียบวินัย อืม เหมือนเฮียหน่อยก็พูดได้ดีนะคะ ในวงสองเออเราอย่าเป็นภาระให้กับองค์กร เออ คุณจะเป็นศิลปิน คุณต้องพัฒนา คุณต้องรู้จักเข้าใจ เปลี่ยนแปลง ปรับปรุง ไม่ต้องไปโทษใคร ถ้าคุณคิดว่าคุณทำดีแล้ว เอฟ ซี ก็สิอบอุ้มคุณเองบ่แม่นว่ามาตามด่าตามล่า เอฟ ซี อ่า ช่องไหนติ ช่องไหนบ่เข้าข้างอ๋อไปยิงช่องมันอ่าอยู่จังซั่นล่ะ เอฟ ซี อีทวงน่ะ โดยเฉพาะช่องแม่นี่โอ้ยมันหมายหัวอันดับหนึ่งเลย จะปิดช่องกูให้ได้น่ะ มันขู่กูสารพัดเลยพวกนี้ อืมนะคะ ก็แม่เชื่อเรื่องเวรกรรม อืม เวรกรรมไม่เคยลืมหน้าที่นะคะ เมื่อถึงเวลา เวรกรรมทำงาน ก็อย่าโทษฟ้าโทษดิน เอาน้ำให้แม่หน่อย อืมโอ้โหเยอะมาก บ่มีแล้วบ่ อืม นะคะว่าโอ๊ยทำไมเป็นอย่างนี้ทำไมเป็นอย่างนั้นคุณได้ผูกเวรก่อกรรมเอาไว้ไง เออเวลาเขาพูดความจริงคนเฮามันต้องพัฒนาปรับปรุงเปลี่ยนแปลง ว่าสิ่งที่เขาพูดจริงไหมเหมือนคุณ จริตจากก้านมากเกินไปแม่หญิงก็ไม่ได้พูดคนเดียวนะแม่หญิงเอาคำพูดนี้มาจากคอมเมนต์ จากความคิดเห็นของ เอฟ ซี เอฟ ซี กลุ่มนี้เป็นคนที่ให้แสงกับคุณไปกดไลค์ซับสไครบ์ให้คุณ อ่าแต่คุณกลับ มาด่าเขา ทั้งที่เขา คือเขาเรียกว่า เขาติเพื่อให้คุณดีขึ้น เพราะที่ผ่านมามันมีแต่ลงลงลง ขนาดว่าองค์กรดันจะตายดันจนเหี่ยวเหียเหนียวแตก มันก็ยังมีแต่ลงกับลง เอฟ ซี เขาจะมองเห็นว่าคุณจะทำยังไงคุณจึงจะปัง ทำยังไงมันจึงจะ มีคน ติดตาม ชื่นชอบเรา อ่า เราต้องฟังนะคะ ฟังเสียง เอฟ ซี โอ้ยสร้างสร้างทรงผมเจ้าของแล้วล่ะ อืม ต้องฟังเสียง เอฟ ซี นะคะ เอฟ ซี นี่ เอฟ ซี ชอบแบบไหนเราก็ทำตาม เอฟ ซี ก็แค่นั้น ไม่ใช่ว่า โอ้ยสร้างความแตกแยกอ่า อ่า บุรีอ่า เสลอยอ่า เป็นอยุ่จังซั่นล่ะ ไม่ได้รับการพัฒนาสักที ลงทุนไปเท่าไหร่ก็ยังคือเก่า วันนี้เฮียหน่อยก็พูดได้ดี สองผู้บริหารพูดดีหมดเลยวันนี้ มันต้องอย่างนี้ค่ะ อืม เพราะว่า เสียงสะท้อน เอฟ ซี คือคนที่ให้ ให้ให้อ่าให้ยอดไลค์ เอฟ ซี เป็นกลุ่มที่ซื้อบัตร เอฟ ซี คือกลุ่มที่โอบอุ้มองค์กร องค์กรต้องฟัง เอฟ ซี ถูกต้องแล้ว ดีก็บอกว่าดีบ่ดีเขาก็ว่าบ่ดีก็มันบ่ดีอีหลีแหมคือมันบ่ม่วนน่ะบางคนก็ได้เสียงแมบแบบเนี้ยมันก็ไม่โอเคไหมวะและหรือเออบางที่ การแสดงมันก็ให้มันพอดีหน่อยมันเกินไปมันก็ดูไม่งามเขาก็ไม่โอเคเขาก็อยากจะเห็นในมุมที่พอดีพอดีมุมน่ารักเราอายุสิบเจ็ด สิบแปดมันน่ารัก เออไม่ต้องไป เดินมันไม่ต้องไม่จำเป็นเลย อ่าวันนี้ฟังผู้บริหารเยอะๆนะ เอฟ ซี ถ่วงน่ะ มึงฟังว่าเขาคิดอะไรอยู่ มึงนี่ไปมอมเมาให้ศิลปินหลงเจ้าของเพ้อเจ้อ เออละเมอไปทั่วทีปทั่วแดน คิดแต่ว่าสิเป็นมิสแกนนะคิดสิเป็นลูกเจ้าขององค์กรเนี่ยพี่บ้าติ คุณมาทำงาน พ่อแม่คุณก็มี วันวันนี้ โอ้ย ไปด้อยค่าลูกอิงอีกแล้ว เป็นแค่ศิลปินในวง อดีตก็คือนักร้องตลาดนัด เออสู้ลูกของเจ้าของวงก็ไม่ได้หรอก โอ้ย มอมเมากันอยู่อย่างเนี้ย ลืมเป้าหมาย ลืมความตั้งใจเจตนาวันแรก คุณเข้าวงเข้าองค์กร คุณเป้าหมายคืออะไร คุณต้องการเป็นศิลปินไหม ถ้าคุณต้องการเป็นศิลปิน คุณก็ต้องปรับปรุงตัวเอง คุณทำอะไรอยู่ อันนี้แบบ อ่า เป็นลูกของบอสกับซอเด้อ อยาเด้อ อยาเด้อ เอฟ ซี น้องสวยไหมคะ อ่า เป็นลูกของบอส ใส่ข้อมูลอยู่อย่างนี้ จนเด็กไม่รู้จัก จะทำอะไร เออ เป็นลูกของซอกับบอส ไม่ต้องพัฒนาอะไรแล้ว อ่า ทำตัวปกติ อ่า แต่งตัวให้สวยๆ จริตจะก้าน ทำเทคทรงเซ็กซี่ อ่า วันนี้เป็นมิสแกน พรุ่งนี้เป็นนางสาวไทย คือเพ้อเจ้อไปวันๆ มันก็อยู่กับหม่องเดิม เพราะลืมเป้าหมายแล้ว ถ้าคนเรารู้จักเป้าหมาย รู้จักหน้าที่ คุณก็จะไม่ตกเป็นเหยื่อของใคร ณ วันนี้แม่เชื่อว่าอีถ่วงมันตกเป็นเหยื่อของ เอฟ ซี บางกลุ่ม หรือแม่ฮัก สิบแปดมงกุฎเสี้ยมมันให้เป็นแบบนี้ แต่ทั้งหมดทั้งมวลโทษคนอื่นทั้งหมดก็ไม่ได้ ต้องโทษตัวเอง เพราะตัวเองมีความละโมบ อยากได้อยากมีอยากไปทางลัด โตให้ทำลายคนที่มีพระคุณคนที่ให้แสงให้โอกาส มันลืมไปว่ามันมีตัวตนวันนี้เพราะใคร สุดท้ายก็มาย่ำยีเขา อ่า เอฟ ซี มันด่า มันว่าลูกอุ๋งอิง เป็นแค่เอฟนักร้องตลาดนัด โอ้ย ถ้าไม่เพราะนักร้องตลาดนัดเนี่ย มึงจะได้เกิดไหมกูถามแค่นี้ คนรู้จักอีถ่วงเพราะอุ๋งอิง มาวันแรกเนี่ยโอ้ย มีเอื้อยอุ๋งอิงเป็นไอดอล ไปไปมามา ไปตัวจีบตัวแดนแล้ว พูนน่ะ บาร์บี้เมืองไทยพูนน่ะ อืม ร้องเพลง ไอดอลก็บ่ได้ <laughs> ร้องบ่ได้จ้ะ จักมันเป็นไอดอลแนวใด โอเคเด้อทุกคนเด้อ แล้วเจอกันจ้ะ สวัสดีค่ะ แม่จะเตรียมตัวสวดมนต์ก่อน